สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆโปเกมอนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะผมมีเว็บ ที่คิดว่าน่าสนใจนะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเว็บนี้ เป็นเว็บที่ ผมเป็นคนคิด ออกไอเดียขึ้นมาเอง และให้ผู้ช่วยที่แสนชาญฉลาดและเก่งกาจของผมเนี่ยเป็นคนช่วยทำซึ่งนั่นก็คือนี่ฮะ AI นั่นเองนะครับผมนี่เป็นตัวผมเองนะ รูปผมนะแล้วก็ให้ AI ช่วยทำให้นะผมจับมือ thank you หลายนะเว็บนี้ออกแบบโดยผมเองนะครับผม <laughs> แล้วก็ให้ AI ช่วยทำนะครับส่วนติดบั๊กอะไรไงผมก็พอจะดูได้นิดหน่อยเบื้องต้น รู้ว่ามีปัญหาอะไรก็ให้ AI ช่วยโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเว็บนี้นะเป็นเว็บเกี่ยวกับ checklist โปเกมอน ซึ่ง มันก็ใช้งานได้สะดวกเบื้องต้นแค่เบื้องต้นนะย้ำมาเบื้องต้นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับผมแต่ว่าเรามาดูกันที่หน้าแรกก่อนเลยดีกว่านะหน้าแรกก็มี เขาเรียกว่าเป็น ความคืบหน้าแล้วกันความคืบหน้าของโปเกมอนแต่ละตัวที่เราจับได้นะครับผมตอนนี้ยังเป็น0อยู่ 0/1025 นะผมตอนนี้โปเกมอนทั้งหมดมี 1025 ตัวตัวสุดท้ายคือเทราปากอสนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะเดี๋ยวเรามาอธิบายว่าแต่ละปุ่มคืออะไรแล้วก็ด้านล่างมีสรุปแต่ละภูมิภาคนะว่าภูมิภาคไหนเราจับไปได้แล้วทั้งหมดกี่ตัวนะครับผม วิธีใช้งานทำยังไงเราจะกดดูรายละเอียดตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าเราจะมากดตรงนี้ก็ได้นะผมภูมิภาคจึ๊กหนีด้านบนขวาเนาะแล้วเราก็มาเลือกเลยว่าเราจะ เก็บโปเกมอนภูมิภาคไหนนะครับ สมมุติว่าเราเล่นเกมจะเกมบอยเกมอะไรก็แล้วแต่ DS Nintendo Switch อะไรก็แล้วแต่แล้วเราเก็บโปเกมอนตัวไหนมาได้เราอยากจะทำ challenge อะไรอย่างนี้นะผมเราจับได้แล้วตัวหนึ่งอ้าวจับได้แล้วฟูจิกิดาเนะจับได้แล้ว ฟูชิกิโซนะผมฟูชิกิบานะอะไรเงี้ยก็ติ๊กไปติ๊กมือนะผมอ๋อ อันนี้ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ คอมพิวเตอร์นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ รองรับเว็บเบราว์เซอร์ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นะคิดว่าน่าจะใช้ได้ โอเคซีก็มีค่ามีอะไรเงี้ยติ๊กติ๊กติ๊กไปนะครับผมว่าเราจับได้กี่ตัวแล้ว แล้วเราก็สามารถเลือกภูมิภาคอื่นได้นะครับผมอ่ะก็เอ้ยนี่เบลีฟ นี่เมกาเนฮิโนอาราชิปุ๊บจับไปเสร็จปุ๊บ ก็คือมีครอบคลุมจนถึง ภูมิภาคล่าสุดเลยนะครับผมนี่ตัวสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่เทราปากอสนี่ว่าโมโมวาโรลืมไปเลยเอ๊ะไม่ใช่เทราปากอสเหรอโมโมวาโรเหรอช่างมันโมโมวาโรก็ได้ อ่าฮะแล้วกลับมาดูหน้าแรกเห็นไหมทุกคนว่าภูมิภาคคันโตที่เราติ๊กไปเนี่ย10ตัวอย่างเงี้ยมันจะมารวมตรงนี้14ตัวเนาะก็มีคันโต10ตัวโจโต4ตัวเนาะ จับได้แล้วทั้งหมด14ตัวใน1025ตัวนะครับผม มันก็จะประมาณนี้มันเป็นแค่เบื้องต้นนะ เพราะว่าฟอร์มที่ผมเอามาใส่ในเว็บนี้เนี่ย มันยังเป็นแค่ฟอร์มธรรมดาเนาะ อย่างร่าง Mega ผมก็ไม่ได้ใส่เนาะร่าง Max ร่างเคียวไดแม็กก็ไม่ได้ใส่ shiny ก็ไม่ได้ใส่นะครับผมอะไรเงี้ยไม่ได้คือแค่ฟอร์มหลักเฉยๆ ไม่ได้มีฟอร์มอะไรพิเศษเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ export ข้อมูลเราก็สามารถ export ข้อมูลออกไปได้ แล้วก็ import ข้อมูลมาได้ 2 ระบบนี้ทำไว้เพื่ออะไรนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าเว็บไซต์อันเนี้ยที่ผมกับ AI ทำเนี่ย คือ ผมใช้ระบบเป็นแบบ local storage ซึ่ง หมายถึงว่าเราเก็บข้อมูลบนเครื่องไหน มันก็ข้อมูลก็จะอยู่แค่บนเครื่องนั้นๆนะครับผม สมมติว่าเราใช้ไอ้หน้าเว็บเนี่ยในโทรศัพท์เนาะ ข้อมูลที่เราติ๊กติ๊กกันเนี่ย มันก็จะเก็บอยู่ใน local storage ของโทรศัพท์เครื่องนั้นๆไปนะครับผม ถ้าเราไปใช้เว็บที่อื่น ข้อมูลพวกที่เราติ๊กไปเนี่ยก็จะไม่ตามมานะครับผม เพราะฉะนั้น อาจจะยุ่งยากนิดนึงในการนำเข้าหรือว่าส่งออกข้อมูลเวลาจะใช้งานต่างที่นะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้มีระบบ login user อะไรอย่างนั้น ผมเขียนเว็บง่ายๆ ขึ้นมาเฉยๆนะครับ วิธีใช้งาน export ข้อมูลกับ import ข้อมูลเนี่ยก็คือง่ายๆเลยกด export ข้อมูลครับ จึ๊กมันก็จะเด้งมาเนาะเราก็เนี่ยเด้งมาเป็น checklist export ก่อน แล้วก็เด้งอีกไฟล์นะเป็น checklist แล้วก็ตามด้วยวันที่เนาะ โอเค เมื่อเรา export ข้อมูลไปแล้วนะครับผม แล้วเรา ย้ายเครื่องไปเครื่องอื่น เราต้องเอา 2 ไฟล์เมื่อกี้ข้อจริงเอาไฟล์เดียวก็ได้นะคือ มันมีปัญหานิดหน่อยเรื่องการ export ผมอยากให้ export แค่ไฟล์ข้อมูลโปเกมอน แต่มัน ดันออกมา 2 ตัวเพื่ออนาคตเนาะเพื่อผมแก้สคริปต์อะไรอย่างนี้อ่ะ สมมติเรา export ข้อมูลไปแล้วเราเอาไฟล์ text เมื่อกี้ที่เรา export ออกไปเนี่ย เก็บไว้แล้วพอเราย้ายเครื่องเราเข้าเว็บเดิมเนาะ สมมติว่าอ่ะโอเคเราเว็บใหม่มาปุ๊บอ่ะเราไปเข้าที่อื่นก็ได้หน้าเว็บแบบศูนย์มาเนาะแล้วเราจำไม่ได้ว่า เอ้ย ก่อนหน้านี้เราติ๊กไปเนี่ยเรา ติ๊กตัวไหนไปบ้างเนาะเรากด import ข้อมูลเลยครับ ปุ๊บแล้วเราก็ import ข้อมูลที่เรา นี่มา checklist นะที่เป็นวันที่นะครับผมตัวเนี้ย checklist 2025 04 04เนี่ยแล้วก็กด open ฟึบมันก็จะ import ข้อมูลเข้ามา ครบเลยเนี่ยฮะที่เราติ๊กไปเมื่อกี้ 10 ตัวกับ 14 ตัว อ่ะ ส่วนปุ่มนี้ reset ข้อมูลเมื่อกี้ทุกคนก็คงเห็นแล้วเนาะว่ากด reset ข้อมูลมันก็จะล้างข้อมูลทั้งหน้าเว็บไปให้หมดเลยว่าเราติ๊กตัวไหนไปแล้วมันจะหายหมดเลย นะครับผมแล้วทีนี้ ส่วนของดาวน์โหลดรูปภาพเรามาดูกันดีกว่า กดจึ๊ก ให้ทุกคนใส่ชื่อตัวเองนะครับผมทีนี้ผมใส่ชื่อผมไปเลยน้ำจิตนะฮะแล้วก็กดยืนยันมันก็จะดาวน์โหลดรูปภาพเข้าไปในโฟลเดอร์ของทุกคน เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพที่ดาวน์โหลดกันดีกว่า นี่นะฮะนี่คือรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะคือไอ้หน้าเนี้ยผมให้ AI มันวาดแบบวาด วาดเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> วาดรูปแบบขึ้นมาง่ายๆเลยก็คือตีกรอบตีเส้น อะไรอย่างเงี้ยให้มันทำขึ้นมาง่ายๆเลยแล้วก็วาดวงกลมเฉยๆที่บนสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะผมพี่ให้มันดูเป็นโปเกบอลเนาะก็ในรูปภาพที่โหลดมาได้เนี่ยมันก็จะบอกว่าเราชื่ออะไรนะเทรนเนอร์ชื่ออะไรที่ผมให้ พิมพ์ชื่อก่อนที่กดดาวน์โหลดรูปเมื่อกี้ แล้วมันก็จะบอกว่าเราจับได้ทั้งหมดกี่ตัวคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดนะครับผม แล้วก็จะมีอยู่อย่างย่อยแยกย่อยมาอีกว่าสรุปแต่ละภูมิภาคเนี่ยเราจับได้เท่าไหร่แล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัวนี้มีคำว่า generate on วันที่เท่าไหร่นะก็คือภาพเนี้ยได้ถูก gen มาวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงกี่นาทีกี่วินาที นะครับผม ก็มันก็จะสรุปประมาณนี้แล้วเราก็สามารถเอาไปแชร์ให้เพื่อนดูได้ว่าไอ้ตอนนี้เราจับโปเกมอนตัวนี้ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้ว นะครับผมมันก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่ เขาเรียกว่า เป็นเว็บทางเลือกละกัน <laughs> เรียกว่าเป็นเว็บทางเลือกสำหรับคนที่เอ๊ะลองใช้หน่อยก็ได้เอ๊ะตอนนี้ว่างจังเอ๊ะเราลองมาเก็บไอ้นี่ง่ายๆหน่อยมี UI ที่ผมก็คิดว่าน่าจะน่าใช้ประมาณนึง <laughs> ละกันนะครับผมไม่ เขาเรียกว่าไม่อวดเบ่งจนเกินไป <laughs> ผมถ่อมตัวหน่อยเพราะว่าผมก็รู้ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ได้สะดวกหรือว่าจำเป็นขนาดที่ว่าทุกคนจะต้องมาใช้แต่ก็ให้เป็นทางเลือก สำหรับ บางคนละกันนะครับผม ครับก็มาสรุปเว็บนี้กันเลยนะครับผมเพื่อนๆสามารถติ๊กเลือกโปเกมอนได้ตามนี้หน้าภูมิภาคเลือกภูมิภาคแล้วก็คลิกเลือกแล้วก็ติ๊กได้ตามใจชอบนะครับผมในหน้าหลักสามารถ Export ข้อมูล Import ข้อมูล Export ข้อมูลเพื่อ ส่งออกเป็นไฟล์เพื่อเอาไปใช้ในที่อื่น Import ข้อมูลเพื่อดึงไฟล์ที่ เคยใช้แล้วกลับเข้ามาในเว็บนะครับ Reset ข้อมูลคือล้างข้อมูลทางหน้าเว็บ ดาวน์โหลดรูปก็คือดาวน์โหลด process ทั้งหมดรูปภาพขั้นตอนเรียกว่ารูปภาพความคืบหน้าของเราเข้าไปเพื่อเอาไปให้คนอื่นดูแบบสรุปง่ายๆนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบเว็บนี้กันนะครับผมแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์เข้าเว็บนี้ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับผมก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ